สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแนะนำเมนูตำป่นมะเขือพวงก็คือเหมือนซุปมะเขือค่ะ แต่เราเอามะเขือพวงมาตำใช่ไหมเมนูนี้ก็คือแม่ชอบทำให้กินตั้งแต่อยู่สมัยอยู่บุรีรัมย์นะคะ ทุกคนแม่ชอบตำให้กินก็คือเนี่ยค่ะเอามะเขือพวง เราล้างอะไรเสร็จแล้วก็ไปคั่วให้สุกนะคะ แล้วก็ เอาพริก หอมกระเทียมไปคั่วปกติค่ะ ก็ไปโขลกให้มันละเอียด แล้วก็วันนี้เราก็จะใส่ปลาทูด้วยนะคะ คือตำมะเขือพวงถ้าบางคนไม่ชอบมะเขือพวงใช่ไหมถ้าใส่แต่มะเขือพวงเลยอาจจะ ได้ feel แบบอาจจะเหม็นเขียวเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าใส่ปลาทูไปมันก็จะนัวไปอีกแบบเหมือนซุปมะเขือแถวบ้านเราเลยอะไรเงี้ยเนี่ยพอดีเราก็จะทอดปลาทูนะคะลืมไปน้ำมันไม่ร้อนเอาปลาทูไปใส่ก็เลย เหมือนจะอมน้ำมันแต่ก็ไม่นะคะ ทุกคน ก็คือแม่ชอบทำให้กินสมัยอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ทำกับข้าวลงเท่าไหร่ ก็ช่วงนี้ก็ป่วยบ่อยนะคะ ก็เลยแบบพักหน่อยไม่ค่อยได้ทำกับข้าว กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ค่ะเพื่ออืดประอมเนี่ยค่ะเราก็เอาพริกที่เราคั่วเสร็จแล้วนะไปโขก โขกไว้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เอามะเขือพวงลงไปโขลกกับพริกอีกทีหนึ่งนะเนี่ยค่ะ ก็คือตำให้ละเอียดนะคะ ก็คือไม่ต้องละเอียดมาก แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่เราชอบเอาละเอียดสักหน่อยอะไรเงี้ย นี่จ้ะก็โขกไปให้ละเอียดเข้ากับพริกเลยนะคะ ก็ คือถ้าใครได้ลองนะเมนูนี้ก็คืออร่อยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าแม่ชอบทำให้กิน ก็เลยแบบว่าอยากมาลองทำให้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันอร่อยนะคะทุกคนเอาไปลองทำได้เนี่ยโขลกเสร็จแล้วก็แกะปลาทูนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูด้วย มันก็จะได้ feel นัวๆมันๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ปลาทูก็เอาก้างออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นก็จะไปอยู่ที่คอจะทุกคน เนี่ยค่ะโขลกให้ละเอียด แล้วสุดท้ายเราก็อย่าลืมผงนัวนะคะ ผงนัวก็จะเน้นหน่อย ผมไม่เอาละบลงปลาร้านะคะ คืออย่าก็ใส่ประมาณนัวๆก็น้ำปลาสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ นี่จะเสร็จแล้ว โขลกให้มันละเอียดนะคะ ก็คือแบบว่า feel นี้เลยชอบนี่ค่ะ ออกจะเผ็ดๆหน่อยนึง นี่จ้ะชิมแล้ว เราก็จะใส่น้ำปลาสักหน่อยปลาร้าสักหน่อยอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่นี้พอเราโขลกเราปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอา ก็คือใส่ อะไรนะ หอม ใบเลื่อยแล้วก็เขาเรียกอะไรสะระแหน่นี่แหละ เดี๋ยวใส่มันซุปมะเขือเลยนะคะ แต่จะได้ feel แบบแห้งๆเลยอะไรเงี้ยนี่จ้ะ แล้วก็จะตามให้มันว่าก็จะได้หอมแบบว่า มีกลิ่นหอมให้มันดับกลิ่นมะเขือพวงไปเพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบกินใช่ไหมล่ะมะเขือพวงมันอาจจะเหม็นเขียวอะไรเงี้ย แต่ถ้า แต่เราก็ไม่ค่อยชอบกินมะเขือพวงดิบๆนะ แต่พอแม่มาทำเมนูนี้ให้กินแล้วมันอร่อยไง ก็เลยแบบลองทำกินเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวเราก็พร้อมแล้วนะคะ นี่จ้ะ ใครอยากลองทำเมนูนี้จัดได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินเลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่จ้า